เดี๋ยวเราจะพามาดูอะไร ตรงนี้ นะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือรอยนั้นนะทุกคน คือรอยเก้ง เก้งเขามาแทะกิน เนี่ย จะแทะกิน เปลือกไม้ นะฟัน รอยฟันเขา ข่วน ฉีกกิน นะ สูงขึ้นไปนู่นเลย นะ ส่วนมากเขาจะกินช่วง winter เพราะว่ามันไม่มีอาหาร พวกใบไม้พวกหญ้ามันก็ ร่วงหมดเนาะ ช่วง winter เนี่ยเห็นแต่รอยกัดกิน เนี่ยน่าจะกิน ตอน summer นะใบ ยอดเนี่ย แต่เนี่ยที่แทะแทะเนี่ย ส่วนมากจะเป็น winter เขาจะแทะกิน เขาไม่กินทุกต้นนะเขาจะเลือกกินเป็นบางต้น ต้นในเนี้ย ต้นเนี้ยเขาจะกินแต่ไม่มันไม่ใช่เป็นทุกต้น นะ ต้นนี้ด้วย ต้นไหนอร่อยนะเขาจะดึงลงมาแบบหักลงมาเลยนะ เราเคยเห็นเราเดิน แต่ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น หักลงมากินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกจนแบบต้นไม้ หักลงมาเลยโค่นลงมาเลย เก่งเก่งกิน มาตรงนี้ก็เห็ดเยอะ อีกแล้ว เนี่ย งามงามเลย กำลังงามกำลังงาม <laughs> หิมะลงมาใส่แล้วเห็ดก็ยังเกิดอยู่ เห็ดก็ยังงามอยู่ บางอันเพิ่งเกิดก็มีทุกคน เยอะอยู่นะ เห็ดอันนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่เยอะเลย เห็ดพิกซอบเนี่ย เนี่ยเห็ดสีขาวๆ ดู อยู่ใต้ใบไม้ก็มี ทำอะไรไว้ตรงนั้นเก่ง เก่งเก่งเก่ง โอ้ยตกใจ อันนี้เสียงเรือสำราญนะทุกคน ตกใจ กระดึกเลยตะกี้ บีบแตร ตกใจสุดขีดเลย อยู่ในป่า นะ โอ้โห ยังมีอยู่ กำลังพอเลย บางตัวก็แก่บางตัวก็ แต่ส่วนมากพอดี มาเห็นอยู่ฝั่งนู้นด้วย ตาลายแล้ว โอ้ยเมื่อวานนี้อย่างรีบ นะ มืดนะ เห็ดสวยๆปุตะปิอยู่ เห็ดพริกสับ ปุตะปิตะมุตะมิโอ้ ยเยอะอย่างนี้ โอ้โยโย่ เนี่ย โอ้ เต็มร่องน้ำไปนู่นเลย อืมเนี่ย งามอยู่เลยอ่ะ แทะไปแกะเขาอีก โอ้ ยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยนะ เราสูงให้ดู แต่นู่นเอง ดู นี่ เห็นไปนู่นเลยอ๋อ อ๋อ ยาวข้างริมน้ำไปนู่น อืม โอ้ โอ้ กลับแป๊บ กลับตัวก่อน แต่แถวนี้ไม่มีเห็ด Traktkantarell, ingen traktkantarellområde her. Bare flikksopp og sopp. Er det en vei oppå? หิมะก็มาแล้ว แต่เห็ดก็ยังเกิดอยู่ Det første snow kom. <laughs> Det var allerede her. Opp på fjellet. Ja. Det er lenge siden jeg har vært her. นานแล้วเราไม่ได้มาทางนี้ ไม่มีทาง สุด อืม อู้ หาเห็ดนี่มันมากทุกคน ยาวไปเรื่อยเลย เอ้ยฉ่ำไปลังเลย อันนี้มาตรงไหน มานานมาทางนี้หลายปีแล้วที่เรามา ตรงนั้นเป็นแบบนี้ เราจะลองขึ้นไปข้างบนเขานั่นดู โอเค let's go go เสียนเดี๋ยวแต่ Det är något uppe där. เมื่อก่อนมีเห็ดเหลืองๆเยอะ หมดนั้น แต่ช่วงนี้ไม่แน่ใจ มีไหมโอเค ค่อยคุยกันนะทุกคน